เน่ามากเลย
โอ้โหเงินเดือนสามแสนกว่าบาทสามแสนเกือบสี่แสนนะจ๊ะ ไอ้ถั่วเฉลี่ยเงินเดือนสามแสนพิเศษอีกอะ
อะไร
โทษที
โอ้โห สภาพ สุดยอด
โทษที
นี่แหละ ถ้าใครอยากซ่อมมิกเซอร์ก็มาดูนี่นะ <laughs> อันนี้เป็นชุดรีเลย์ป้องกันลำโพง นี่เป็น บอร์ดไดภาคขยายเสียงสอง channel โอ้ทรานซิสเตอร์รุ่นนี้แล้วเนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่เลย เอ่อสอง เอส ซี สามสองหกสี่นะ ทรานซิสเตอร์ขยายเสียงตัวใหญ่นะ ไม่เคยซื้อนะผมก็ไม่เคยซื้อ เบอร์แบบนี้ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่า อันนี้เป็นชุดจ่ายไฟ ใช้ไดโอดใช้ไดโอดสองตัวนะฮะชุดจ่ายไฟอลังการมากเลย Rock Music ซีบวม น่าจะร้อนอันนี้บวมเลยเนี่ย ตัวนี้บวมตัวนี้ หนูกัด น่าจะเสียหมดนะต้องเปลี่ยนหมดอะดูแล้ว ถอดออกมาวัดดูไหมพี่ ถอด capacitor ออกมาแล้วหัวแรงถอดแบตเตอรี่ออกมาวัดดู พวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะดูแล้วดูสภาพแล้ว เนี่ยมันบวมตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นชุดจ่ายไฟเลี้ยงอ่ามิกเซอร์นะครับ ชุด pre ของมิกเซอร์ วงจรชุดนี้ก็จะเป็นแค่กับ pre ของแต่ละ channel นะครับ เป็น pre ของของ input แต่ละ channel นะ input ตัวนี้ ปรับแต่งโดยชุดนี้ channel ที่สอง input channel ที่สองก็ปรับแต่งโดย ชุดนี้นะครับ หนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องไล่ลงมานะครับ มิกเซอร์ เอาสัญญาณ input จากทุก channel นะครับมารวมกัน แล้วก็ผ่านการปรับแต่ง เอาไปขยาย ตัวนี้มี power amp ในตัวนะก็เรียกว่า power mixer นะครับหม้อแปลงลูกเบ้อเร่อเลยถือว่ามันหนักมันหนักเพราะว่าหม้อแปลงตัวนี้ สำหรับการซ่อมมันต้องเช็คเช็คตรงทางเข้ามาก่อนเช็คตรงทางเข้าแต่ในเบื้องต้นจะไม่เสียบไฟนะครับ จะใช้วิธีวัดค่าความทานวัดโอห์ม จากตรงปลั๊กเข้ามาหา สวิตช์ ปลั๊กเข้ามาที่สวิตช์ฟิวหม้อแปลงชุดนี้นะครับ คือมันเป็นแบบธรรมดานะครับเป็นชุดจ่ายไฟแบบธรรมดาไฟ เอ ซี ผ่านสวิตช์ผ่านฟิวเข้ามาหาหม้อแปลงได้ถ้าหม้อแปลงไม่เสียไฟมันก็จะออกมานี้นะครับรวมถึงฝั่งนี้ด้วยออกมาทุกทุกชุดอ่ะ แต่ในเบื้องต้นเราจะวัดวัดว่ามันมีอะไรขาดไหมฝั่งทางด้าน Input เนี่ยด้านไฟเข้ามาหาหม้อแปลงนะครับ มิเตอร์ดิจิตอลนะเอามิเตอร์ดิจิตอลวัดปลั๊กดูก่อนพี่ เรียกเอาเข็มมิเตอร์เข็มก็ได้
เอาถ้าจะวัดว่ามันน่าจะดิจิตอลดีกว่าอย่าง
อ่าเดี๋ยววัดวัดปลั๊กเช็คดูว่าอ่าตรงฝั่งทางด้าน Input มันมีอะไร บางทีผมก็อาจจะไม่เช็คตาม step นะครับเพราะว่า เราก็มองข้ามนะมองผ่าน ขั้นตอนบางขั้นตอนเราก็ข้ามไป เพราะว่ามันข้ามขั้นตอนไปแล้วนะครับ คือเราไม่ได้เรียงจากแรกมานะครับ ถ้าถ้าเรียงจากแรกมาเนี่ยอะไรเงี้ยคือไล่จากขั้นต้นมาเลยบางทีมันก็ใช้เวลานานนะแล้วก็มองว่าอย่างเช่นชุดจ่ายไฟเนี่ย ถ้าไฟมันเข้ามาเสร็จแล้วไฟมันออกมาได้อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเช็คฝั่งโน้นแล้วก็เช็คตรงภาคขยายภาคอะไรเลยวัดที่ปลั๊ก วัดที่ปลั๊กอืม ปลั๊กสายสองเส้นแล้วก็เปิดสวิตช์เลยครับสวิตช์อยู่ด้านหลัง
วิทย์เอา
อ่า ถ้าเราวัดที่ปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับ วัด วัดที่ปลั๊กสองเส้นก็ได้ครับ
ก็เราจับสองเส้นนี่เลย
ใช่ เน้นดีๆถ้ามันขึ้นนี่คือฟิวส์ไม่ขาดนะสวิตช์ไม่เสียหม้อแปลงขด primary ก็ปกตินะครับก็คือถ้าเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์นี่ไฟมันจะเข้ามาแล้วถ้าเราจะลองวัดไฟดูก็ได้ <coughs> แต่ว่าขั้นตอนนี้จะจะยังไม่วัดนะครับเพราะว่าจะเช็คดู C พวกนี้ดูก่อนคือประเมินดูว่าคือถ้า C พวกนี้ถ้าต้องเปลี่ยนหมดเนี่ย ก็หลายตังค์เลยนะครับ อ่า ถ้าแบบประเมินของทั่วๆไปตัวละร้อยเนี่ยนะครับวันนี้ก็หกร้อยละนะ ชุดนี้หกร้อยแล้วดูสภาพเครื่องนะครับ อ่า คือเราจะประเมินราคาไอ้ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะมันบวมแล้วภาคขยายไม่รู้จะช็อตด้วยหรือเปล่านะ ในเบื้องต้นจะเช็คซีเช็คอะไรพวกนี้ก่อนเช็คแล้วก็ประเมินราคาราคาอะไรอะนะครับถ้าเขาทำก็ค่อยว่าอีกทีถ้าเขาไม่ทำก็ก็ประกอบคืนแล้วเราทำเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดตังค่า service อะไรนะครับถือว่าเป็นการซ่อมได้ฝึกได้เรียนรู้นะแต่ว่าค่าอะไรก็ต้องต้อง support นะครับค่าอะไรค่าเดินทางค่าสั่งซื้ออะไรเงี้ยนะเพราะเราไม่มีมันต้องใช้เงินอยู่แล้ว ซีมันต้องวัดถอดวัดรายตัวนะ
อืมต้องถอดเลยใช่ ก็ต้องถอดเลย
ครับ
คือภาพในคือภาพ
วงจรมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเช็คที่ปลั๊กเนี่ยเรา on สวิตช์ตรงนี้นะถ้าฟิวส์ไม่ขาด การที่เราใช้มิเตอร์วัดตรงนี้นะครับ มิเตอร์ วัดที่ปลั๊ก นะ <coughs> ไฟ แบตเตอรี่ในตัวมิเตอร์ก็จะวิ่งผ่านสวิตช์ผ่านฟิวส์เข้าไปที่ขด primary ถ้าไม่มีอะไรขาดเข็มมิเตอร์ก็จะขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นวิธีการเช็คง่ายๆนะ ส่วนขด secondary เนี่ยเราก็สามารถเช็คโดยการ วัดโอห์มก็ได้นะครับ วัดโอห์มของขดลวดแต่ละชุดหรือเราจะวัดไฟก็ได้แต่ส่วนใหญ่ มันอาจจะไม่ขาดหรือโอกาสขาดก็น้อยนะครับแล้วก็ใช้วิธีอ่ะ วัดแรงดันไฟฟ้าหรือดูจากการทำงานของเครื่องก็ได้นะครับ ผมไม่เคยเห็นเครื่องขยาย โอ ที แอล วัตต์สูงนะครับ เครื่องนี้อาจจะเป็นเครื่องแรกแต่ขอดูวงจร ชัดๆก่อนนะครับ คือตรง transformer เนี่ย เขาจะระบุแรงดันออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือตรงชุดนี้จะเป็น สิบห้า ศูนย์ สิบห้า แล้วก็ สิบห้า ศูนย์ สิบห้า แต่ฝั่งนี้จะเป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ โวลต์ สองชุด ก็คือจะเห็นว่ามีสีแดงสองคู่นะครับ อ่า อย่างคู่เนี้ย เส้นหนึ่งมันมันไปผ่านฟิวส์แล้วก็มาสีเขียวก็เข้ามาที่ไดโอด ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็เข้ามาโดยตรงเข้ามาที่ไดโอด สองคู่นี้ เออ คู่นี้ก็เหมือนกันนะ คู่นี้ คู่นี้เส้นหนึ่งไปเข้าฟิวส์ ออกมาสีเขียวก็เข้ามาที่ตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งก็มาเข้าที่ไดโอดเลย แปลกใจที่ว่ามันไม่มีเส้นศูนย์หรือเส้นเส้น center นะครับ
มันโทษทีครับ
ก็เลยมาดูวงจร
โอ้มันมันล็อกอย่างล่าง
อ่า
ผมก็ว่า
เห็นว่า C ชุดนี้นะครับ ค่าความจุไม่มากแต่ค่าโวลต์สูงนะครับ เขาใช้ แปดร้อย ไมโครฟารัดขนานกันนะ แปดร้อย ไมโคร แล้วก็ค่าเท่าไหร่อีกเนี่ย แปดร้อยยี่สิบ ขนานกับ แปดร้อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจนะครับ ก็ แปดร้อยยี่สิบ นะ แปดร้อยยี่สิบ ขนานกับ แปดร้อย แล้วก็ขนานกับ แปดร้อยยี่สิบ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ไมโครฟารัดนะ แปดสามเนี่ย ตัวละ แปดร้อย แปดสาม แปดสาม ยี่สิบสี่ อันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็ แปดร้อย นั่นแหละนะครับ
โอเค
สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ไมโครฟารัดนะ เขาขนานกันเฉยๆนะครับ ที่มันตัวมันใหญ่เพราะโวลต์มันสูงนะเขาใช้ตัวนี้เป็นตัว coupling สัญญาณก็คือ C
การจัด
เพราะว่า โอ ที แอล เนี่ย โอ ที แอล ใช้ไฟเลี้ยงบวกลบเลี้ยงบอร์ดนะครับ แล้วก็ใช้ C เป็นตัว coupling สัญญาณจากการขยายนะ ออกไปที่ลำโพงนะ แต่ชุดนี้เขาจะใช้รีเลย์ป้องกันลำโพงด้วยนะ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้ อันนี้คือถ้าใครเซียนแล้วเห็นปุ๊บรู้ปั๊บนี่ต้องนับถือเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็น ผมก็ไม่เคยเห็น โอ ที แอล ที่มันวัตต์สูงนะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ โอ ซี แอล เป็นหลัก เดี๋ยวจะแกะดูแล้วก็ดูวงจรนะครับ อันนี้คือวงจรที่ที่เขียนออกมานะครับ
สาม สามจุดห้าห้า
อันนี้คือวงจรที่เขียนจากจากตัวเครื่องออกมานะครับ
เอ็กเอ็ก
นี่ฝั่งทางด้านไฟนะ คือ เอ ซี เข้ามาเส้นหนึ่งมันจะมาผ่านฟิวส์แล้วก็เข้าไปที่ตัว transformer นะครับ อีกด้านหนึ่งตรงฟิวส์ก็จะผ่านไปที่ปลั๊ก อีกเส้นหนึ่งก็คือลงมาที่ตัวพัดลมนี่นะ ส่วนอีกเส้นสวิตช์ฝั่งขาสวิตช์เมื่อสวิตช์ on ก็จะต่อไฟก็จะผ่านสวิตช์เข้ามานะครับ เข้ามาที่หม้อแปลงแล้วก็เข้ามาที่พัดลม แล้วก็ตรงปลั๊กนี้นะ คือถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมก็จะหมุน ก็คือไฟจะครบวงจรเลยนะ ขด secondary เนี่ยก็จะมีไฟออกมาทั้งหมดนะครับ เป็นชุด สิบห้า ศูนย์ สิบห้า นะ แล้วก็ สิบห้า ศูนย์ สิบห้า ชุดนี้จะเอาไปเลี้ยงภาคหรือวงจรแผงส่วนที่เป็นอ่า mix นะครับ ส่วน เจ็ดสิบ โวลต์ สองชุดเนี่ยจะไปเลี้ยงภาคขยายเสียง อันนี้นะครับส่วนของส่วนของวงจรจ่ายไฟที่ไปเลี้ยงภาคขยายเสียงนะครับ ผมจะเขียนไดอะแกรมหรือว่าวงจรคร่าวๆไว้ตรงนี้ อันนี้คือไฟ เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ เจ็ดสิบ โวลต์มี สอง ชุด เป็นขดลวดชุดเดียวนะครับ คราวนี้ไดโอด bridge ที่เราเห็นเนี่ยเขาจะใช้เป็นลักษณะนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวต้องแกะดูอีกทีนึง แต่น่าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ rectify ออกมาเป็นไฟ ดี ซี นะอีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับ ผ่านไดโอดปุ๊บ rectify มาเป็น ดี ซี จากนั้นก็ใช้ capacitor ในการฟิลเตอร์ วงจรตัวนี้เป็น โอ ซี แอล นะครับ เอ้ย โทษที เป็น OTL นะ เป็นวงจรขยายแบบ OTL วัตต์สูงนะครับ OTL คือใช้ไฟใช้ไฟชุดเดียวคือบวกกับลบนะ ไม่มี ground นะครับ เป็นบวกลบไฟสองเส้นนะ ไฟบวกก็จะเข้าทาง collector ของทรานซิสเตอร์ขยายผ่านมา แล้วก็อีกทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งก็ต่อเข้าผ่านทรานซิสเตอร์ คือทรานซิสเตอร์เนี่ยมันจะใช้ตัวหนึ่งขยายเฟสบวกนะครับ อีกตัวหนึ่งขยายเฟสลบนะครับ นะก็เอามารวมกันตรงจุด คือสัญญาณเวลาขยายจะออกมาตรงจุดตรงจุดตรงกลางเขาเรียกจุด center นะครับ center เนี่ยถ้า OTL จะได้ ครึ่งหนึ่งของแรงจ่ายไฟนะครับ หรือ วี ซี ซี หารด้วยสองนะ ไฟตรงนี้ต้องจะต้องได้ครึ่งหนึ่งของแรงจ่ายไฟนี้นะ ถ้าได้ก็คือภาคขยายดีนะครับ แต่เนื่องจากว่าเครื่องนี้มันสภาพมันเราจะต้องเช็คก่อนที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะ อันนี้นะครับเป็น C filter อันนี้ก็คือไดโอดไดโอด rectify ไฟจากหม้อแปลง นะคือแยกสองชุดนะครับ ชุดนี้ เลี้ยงภาคขยายหนึ่งข้าง ชุดนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงภาคขยายอีกอีกข้างหนึ่งนะแยกกันนะครับส่วน C ที่เราเห็นก็คือ C coupling สัญญาณ ก็เราสามารถไล่เส้นสายไฟที่ต่อเข้ามาที่ C อันนี้ก็ได้เนี่ยนะครับบวกลบนี้นะ ซึ่งมันจะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ มันเหมือนกันนะครับ มันไขว้กันอยู่แต่ตัวนี้ตัวนี้ถอดแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ถอดนะเส้นนี้ก็จะโยงมานี่นะเส้นลำโพงเนี่ย อันนี้คือเส้นไปออกลำโพงนะครับ มันจะผ่านขดลวด แล้วก็มาผ่าน C ก็คือชุดนี้แหละนะครับ แล้วก็เข้ามาที่จุด center อันนี้คือจุด center นะเขาหงายขึ้นมาก็คือ ตรงนี้นะครับ เป็นจุด center นะไฟบวกก็เข้า ตรงนี้ ลบก็ลงนี่เลยนะ นี่ตรงนี้นะครับ บวกเข้าตรงนี้ ลบลงนี้ อันนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไฟเลี้ยง ขนาดเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบโวลต์เหรอ เออตามนี้แหละนี่คือไฟเลี้ยงนะครับ
ร้อยยี่สิบ
ไฟบวกร้อยยี่สิบโวลต์ บอร์ดนี้เป็นบอร์ด Rock Music นะ เดี๋ยวเราไปหาวงจรได้นะ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบสอง นะครับ Rock Music อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบสอง คือไฟมาเลี้ยงบอร์ดนะครับ ขยายผ่าน C coupling นะครับ เสร็จแล้ว output ก็จะออกมาตรงนี้ ก็มาเข้าที่รีเลย์นะครับ พารีเลย์เข้าไปที่ชุดชุดแจ็คเป็น phone jack เป็นลักษณะแจ็ค mono ต่อเสียบเสียบออกลำโพงอ่ะนะ อันนี้คือลักษณะตามที่เราดูแล้วนะครับ ว่าวงจรขยายมันเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็เดี๋ยวจะมาเช็คอันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ เช็คทรานซิสเตอร์ดูว่ามันมีช็อตมีอะไรไหม เช็คช็อตอย่างเดียวนะ เอาสีดำแตะเบสครับ อันนี้เราวัดขาเบสทรานซิสเตอร์เช็คดูนะครับว่าทรานซิสเตอร์ปกติหรือเปล่านะ อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์ เอ็น พี เอ็น ก็เอาสีดำจับขาเบสขามันจะเรียง
อืม
บี ซี อี นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นย้ายสายสีแดงไปแตะขา E ก็จะต้องขึ้นแล้วก็ขึ้น ขึ้นเท่าๆกันนะครับ เอาปลายมันจิกกันอ่าขึ้นประมาณนี้ จากนั้นก็สลับสายเอาสายสีแดงไปจับที่ขาเบส ในแผ่นปริ้นเราวัดช็อตได้อย่างเดียวนะครับวัดรั่วไม่ได้ก็คือวัดตามนี้ ตั้งที่คูณหนึ่ง มันจะขึ้นสูงแล้วก็ตกตามจังหวะการชาร์จประจุของ C นะครับ C เนี่ย C filter นะครับมันจะต่อกับพวกนี้อยู่ นั้นก็ย้ายสาย ดำไปวัดขา E ก็จะขึ้นสูงนะครับ อันนี้ถือว่าปกตินะ ถ้าวัดขาเบสมันก็จะขึ้นสูงแล้วก็ดูว่ามันขึ้นเท่าไหร่ประมาณสองหน่อยๆนะครับ แล้วก็ย้ายสายสีแดงมาวัดขา E ก็ขึ้นพอๆกัน สลับสาย อันนี้ก็ขา C จะขึ้นนิดนึงแล้วก็ตก นะครับ อย่างนี้แล้วก็พอวัดขา E ก็จะขึ้นสูง ก็พอๆกับตัวแรกนะครับวัดตามนี้นะครับวัดในปินถ้าช็อตคือมันจะขึ้นสูงทั้งสองครั้งนะครับทั้งสองจังหวะถือว่าไม่มีอะไรช็อตไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยว แต่ตัวนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบเสียงดูก่อนนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ทดสอบเสียงดูก่อนอันนี้บวมอยู่แต่ขอฟังเสียงนะอันนี้มันจะบวม มันบวมนะครับแต่ว่าเราจะทดสอบดูก่อนนะครับเปิดเปิดไฟป้อนสัญญาณดูเลยนะว่ามันเป็นอะไรอะไรเสียบ้างจะได้ซ่อมอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เพราะว่าเครื่องสภาพมันเป็นแบบนี้เราก็เลย เช็คดูก่อนก่อนที่จะเสียบไฟนะครับเผื่อมันบุบบับขึ้นมามันจะเสียหายเยอะหลังจากที่เราตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับอันนี้ก็จะทำการทดสอบดูนะอ๋อนี่มันมีรุ่นอยู่ อาร์ พี เอ เจ็ดร้อย อาร์ พี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ขีดหนึ่งสอง Power Mixer Power Mixing Amplify ภาษาอังกฤษก็อ่านอย่างนั้นแหละ
อ่ะผมแล้วเนอะอาจารย์นะ
เสียบลอดผมหลบกันนะ
เฮ้ย ผมยังไม่เปิดสวิตช์
<laughs> เปิดสวิตช์เลยนี่พัดลมมันต้องหมุนอ่ะเปิดเลย หมุนปื๊ด
ติดไฟติดไฟติด
ไฟติดนะครับ
พัดลมทำงาน
ก็คือมันไม่มีอะไรช็อตนะฮะ คือถ้ามีอะไรช็อตมันก็มีฟิวส์มีอะไรป้องกันอยู่อ่ะ off
ให้เราต่อ ลำโพง
off off สวิตช์ด้วยกัน
ต่อลำโพงดูจ้ะ
อ่ะต่อลำโพง
อาจารย์มีมีมีขั้วเป็นแบบปลั๊กเสียบไหม
อันนี้เราต่อสัญญาณเสียงเข้าทดสอบดูนะครับหลังจากที่เราเช็คเบื้องต้นแล้ว แจ็คนี่พังหมดเลยเน่ามากเลยนะ ถ้าเปลี่ยนนี่ก็คงหลายตังค์เลยนะครับ <laughs> ดู ดูสภาพนะครับ เอ่อ gain high mid low อันนี้เป็นเอ่อ monitor effect แล้วก็ pan นะครับ อันนี้ทดสอบที่ channel นี้นะครับ อ่าปรากฏว่าเสียงดังนะ นี่นะครับเสียงดังนะ ส่วนที่ก็เป็น master master ลด ลดสุดก็ยังก็ยังดังอยู่นะ อืมดัน master ขึ้นหน่อยสิ อันนี้ แอล อาร์ ไอสอง channel นี้นะครับ ขับออกดังดีเหมือนนะครับ เหมือนดันขึ้นง่ายเลย เว้ย อ่า ก็ถ้าเกิดเราปรับเราก็ปรับไว้กลางๆก่อนก็ได้ครับ High Mid ก็ไว้ตรงกลางก่อน อันนี้ Low นะฮะ Low นี่เบสนะ ปรับไว้ตรงกลางนะ
ได้น้องปากของใดก็ขอน้องแต่งงานก็ต้องอยากเรื่องขึ้นเรื่องไปก็ต้องอยากเรื่องขึ้นเรื่องไปขอต้องของแรงสั่งของใจแม่เป็นเจ้าใจงามปานเพิ่นแม่เป็นเจ้าใจงามปานเพิ่นมาเอิ้นได้พอสตาจงภาษาเจ้าอย่าว่าเขตทิ้งแดนใดเจ้าอย่าว่าเขตทิ้งแดนใดสอเปรียบตาแฟนอย่าเพียงแก้มตา
เอาพาล้องก้นมันจะได้ไม่กระแทก
ใจน้องอย่าเป็นแฟนก็ได้ใจน้องอย่าเป็นแฟนก็ได้ท่านมันหลายจะเป็นผู้เจ้าให้ออกแก้มสึกเตือนมันเศร้าให้เป่าลงมาหอม
เออต่อที่แปดโอห์มนะครับ เดี๋ยวต่ออีกช anel หนึ่งให้มันออกสองข้าง ตัวนี้มันเป็นออกสองข้างนะครับ
คนบอก
อ่าเดี๋ยว
ออกหนาวมาแก้มน้องคนนี้แก้มน้องเอิญแก้มนี้แก้มน้องเอิญแก้ม
<laughs> สภาพแบบนี้ก็ยังดังอยู่เนาะ เดี๋ยวทดสอบ อี คิว นะครับ Equalizer นี่ไงพี่ Equalizer เนี่ย
เลี้ยงงามตนาเงินเก่งเอาแก้มจะได้หอมเอาหอมเอางานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้า
เออ
งานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้า
อี คิว ก็ออกนะครับ
น้องคอยใส่
ปรับได้ด้วย
น้องคอยใส่มาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วมันละยาก
เออยังออกยังใช้ได้ใช้ได้ ไม่น่าเชื่อยังใช้ได้อยู่
แก้มมันใส่หัวไปหาเงินโตถึงแล้วแก้มหันเงินคือว่าโตถึงแล้วแก้มหันเงินคือว่าจะต้อง
ดันเบสขึ้นดูดิ
แต่งงานแล้วฮับไปบ่ตะมาแต่งงานแล้วฮับไปบ่ตะมาขอแต่สองแรงสั่ง
ฟังไม่ชัดนะครับ ดูฟัง เออน่าจะได้อยู่หรอก แต่ว่าเสียงมันไม่ค่อยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่นะ นี่นะ นี่เป็นเอ่อเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆ
ได้ยินหลายคนบอกว่าได้ยินหลายคนบอกว่า
ถ้าเปลี่ยนหมด สมมติว่า volume ตัวละสิบบาทนี่ก็หลายร้อยเลยนะ <laughs> แต่แจ็คนี่อีกนะครับ
แก้มน้องเอิญแก้ม แก้มมัน
ต้องเปลี่ยนหมดเลย
แก้มแบบนี้แก้มมันเงินบาท
เนี่ยมือโดนก็หลุดแล้วนะ
ต้องหาเงินเก่งจะเลี้ยงงามต้องหาเงินเก่งเอาแก้มให้ได้ เอาหอมเอากันได้ไอ้สู่ว่าเศร้า กันได้ไอ้สู่ว่าเศร้าน้องคอยใส่มาหอมแก้ม
เล่นดูเลย
น้องคอยใส่มาหอมแก้มไอ้ไอ้แนมแล้วมันละยังแก้มผัวว่าไอ้ผัวนอกใจแก้มผัวว่าไอ้ผัวนอกใจแก้มมือใส่ผัวไป
คือถ้ามันดังเราก็ ดูนะครับว่า
เขาจะตั้งใจหาเงินคือว่า
อันนี้เขามาให้ทำครับ
เขาจะตั้งใจหาเงินคือว่าแต่ต้องใจ
เดี๋ยวต้องประเมินว่าเขาจะสู้ราคาไหมเพราะว่าตัวนี้มันต้องเปลี่ยนหมดเลยนะ
แต่งงานแล้วฮักได้บ่
ก็ราคาอะไรก็น่าจะ
จะเอาไปบ่นอ
น่าจะประมาณ
เจ้าฮักไป
เลขสามหลักอยู่นะครับ
บ่นอ
แต่ว่าตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้ ส่วนตัวนี้ก็ไม่แน่นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่เสียนะ ตัวสไลด์นะนะ ถ้าเป็นชุดนี้นะ ชุดนี้ เน่าคัก อันนี้ลำโพงอบอ้อม อันนี้ Infinity เขาบอกว่าบางเขาบอกว่าของเทียมมัน <laughs> ไม่ดันดีเหมือนกันนะ หลังจากที่ได้คุยกับเจ้าของเครื่องแล้วสรุปว่าเขาให้ซ่อมนะครับ
แอลอาร์ ไอ้สอง channel นี้นะครับ
นี่ผมก็จะสั่งอะไร เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ เมื่อไรมาครบแล้วนะครับ
ขับออกตั้งดิฟเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาซ่อมแล้วก็มาดูกันว่าถ้าเป็นอะไร
เหมือนดันขึ้นง่ายเลย
เสียงมันจะออกมาเป็นยังไงลักษณะไหนนะครับ จะดีไหม สวัสดีครับ